สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาเปรียบเทียบให้ดูนะคะ ระหว่างการออกกำลังแบบ Low impact ก็คือสำหรับมือใหม่ไม่กระโดดเลยนะ กับคนที่ออกมาสักพักจนเขาสามารถที่จะกระโดดหรือวิ่งได้เต็มที่เพิ่มการ burn มากขึ้นมันจะเป็นยังไง เราจะออกกันนะคะ ท่าละ สี่สิบห้า วินาทีและพัก สิบห้า วินาทีทำทั้งสองแบบต่อเนื่องกันไปนะคะ ท่าเหมือนกันเลย แต่ว่าจะทำแบบเข้มข้นและแบบมือใหม่ให้ดูนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันแบบ low impact ก่อนนะคะ สำหรับคนที่น้ำหนักตัวเยอะหรือว่าเป็นมือใหม่เนี่ยไม่พร้อมกระโดดไม่พร้อมสควอตอะไร มาเริ่มทำอันนี้คือดีต่อใจมากๆนะคะ ท่าแรกนะคะ เราเตรียมพร้อมนะทุกอย่างเกร็งหน้าท้องหมดเลย ก็คือ เอื้อมขาออกไปแตะข้างๆแบบนี้นะคะ เราจะเรียกว่า lateral tap ทำเป็นซ้ายและขวาโดยที่เปิดมือเป็นวงกลมๆ กว้างๆแบบนี้ขึ้นไปนะคะ โดยที่เราจะต้อง fix ลำตัวของเราให้นิ่งเสมอ เกร็งท้องตลอดเวลา หายใจปกตินะคะ ทุกครั้งที่เราออกแรงให้เราหายใจออกค่ะ และหายใจเข้าลึกๆ ทำสลับกันไปนะคะ ยิ่งเราเกร็งหน้าท้องมากขึ้นเท่าไหร่เนี่ย มันจะทำให้เราได้กล้ามเนื้อหน้าท้องและทั้งตัวมากขึ้นด้วยค่ะ ในระหว่างนี้เราจะพัก สิบห้า วินาทีนะคะ โดยที่เราจะทำ active rest ก็คือขยับขาไม่หยุด แทนที่จะอยู่เฉยๆ ชิวๆนะคะ เราต้องเพิ่มอัตราการเต้นของหัวใจเพิ่มขึ้นเนาะ ก็คือขยับขาไปเรื่อยๆเลย มาดูท่าต่อไปกันค่ะ ท่านี้จะเป็น เนอร์เซอรี่น้องๆค่ะของ backward lunge นะคะ อันนี้จะได้ก้นและต้นขาเนาะ เกร็งท้องเสมอ อันนี้ทำเป็น half lunge ก็คือเปิดอกย่อลงไปนิดเดียวพอทำเหมือน lunge ลงไปแค่ครึ่งเดียวโดยที่ลำตัวจะต้องเปิดไม่งอหลังเด็ดขาดเลยนะ เชิดอกขึ้นนะคะ เกร็งท้องเสมอ ยื่นขาไปแตะด้านหลังแบบนี้ อันนี้ถ้าเราไม่เกร็งท้องตัวเราเหวี่ยงแน่นอนนะคะ หน้ามองตรงเอาไว้ ถ้าเราเกร็งท้องเสร็จปุ๊บนะ เราจะรู้สึกเลยว่าเราประคองตัวได้ดีขึ้น เพราะการเอื้อมขาไปแตะแบบนี้มันคือเราสูญเสียการทรงตัวได้ขาเพียงข้างเดียวถูกไหม ดังนั้นนะคะ เราจำเป็นต้องเกร็งท้องแน่นๆ หายใจลึกๆ ปกติยาวๆค่ะ เหมือนเดิมเลยนะคะ ช่วง rest นี้ก็ให้เราขยับขาไม่หยุดนะ วิ่งอยู่กับที่ไปนะคะ เพื่อเพิ่มอัตราการเต้นของหัวใจให้เรารู้สึกว่าเรา burn มากขึ้น เราเหนื่อยมากขึ้นนั่นเอง แล้วมาพร้อมเข้าท่าต่อไปกันเลยค่ะ ท่านี้เป็นการยกขาขึ้นนะคะ ให้ส้นเท้าขึ้นมาแตะก้นของเรา เราเลยเรียกท่านี้ว่า butt kicks นะคะ อันนี้เป็นเวอร์ชัน low impact ก็คือเราจะไม่กระโดดไม่วิ่ง แค่แตะโดยที่ตัวไม่เอียงสำหรับคนที่ไม่เคยเล่นเลยการยกขาข้างนึงแค่นี้ก็ถือว่ายากมากๆแล้วนะ เพราะว่ามันต้องทรงตัวถูกไหมคะ ดังนั้นเหมือนเดิมเลย เราต้องเกร็งท้องช่วยจริงๆ หายใจปกติ ถึงแม้ว่าเราจะไม่กระโดดเลยนะคะ เราก็จำเป็นที่จะต้อง fix ลำตัวด้านบนของเราให้นิ่ง ขยับแค่ขาด้านล่างเท่านั้นนะคะ และหัวใจสำคัญคือทำต่อเนื่องไม่หยุดเลย ยกขาให้สูง เอาส้นขึ้นมาแตะที่ก้นของเราให้ได้ทุกครั้งค่ะ ระหว่างนี้นะคะ ใครที่พกขวดน้ำไว้ข้างๆนะ หยิบขึ้นมาจิบได้ระหว่างพักนะคะ อย่าปล่อยให้ร่างกายขาดน้ำระหว่างออกกำลังกายเด็ดขาดเลยค่ะ ท่านี้นะคะคือ half squat punch นั่นหมายความว่าเราสควอตลงไปแค่ครึ่งเดียวเท่านั้นเหมือนกับเราย่อเข่าลงนิดเดียวเท่านั้นนะคะ แล้วก็เหมือนเราจะนั่งบนเก้าอี้ล่องหนที่เป็นเก้าอี้สูงนั่นเอง โดยที่หลักการสำคัญนะคะ คือเกร็งท้องไว้ม้วนสะโพกเข้า หัวเข่าไปทางไหน ปลายเท้าไปทางนั้น ใครไหวย่อลงไปมากกว่านี้ได้เลย และด้านบนของเราก็คือต่อยไปข้างหน้าไม่หยุดเลยนะคะ และอย่าลุกขึ้นมานะ ย่อค้างไว้ตลอด สี่สิบห้า วินาทีเลยนะคะ ท่านี้ได้ทั้งหน้าท้องและทั้งตัวเลยค่ะ มาถึงตรงนี้แล้วนะคะ ใครที่ไม่เคยออกเลยนะ บอกได้เลยค่ะว่าเริ่มเหนื่อยแล้วจริงๆ อันนี้ปกติมากเลยนะ คือเราไม่จำเป็นมาถึงต้องฟาดตามคลิปทั่วไปที่เขาพาออกลดหน้าท้องลดต้นแขนต้นขาอะไร มาถึงให้เราเริ่มแบบนี้ก่อน ทำให้กล้ามเนื้อและข้อต่อของเราชินกับแรงกระแทก ชินกับการขยับเคลื่อนไหว มันจะต้องมีการยืดให้สุดลงให้มิดอะไรแบบนั้น ถ้ายังไม่พร้อมก็เริ่มจากแบบนี้เป็นการเริ่มต้นที่ดีมากๆท่านี้นะคะคือ low impact high knees high knees เนี่ยเป็นท่าที่เอาไว้ใช้ circuit บ่อยมากๆ ก็คือเราจะยกเข่าขึ้นสูง เหมือนเราวิ่งอยู่กับที่แต่ว่ายกให้สูงที่สุดแล้ววิ่ง แต่พอมันเป็น low impact เราแค่ทำยังไงก็ได้ไม่ให้เรางอตัวเป็นกุ้ง และยังไงก็ได้ไม่ให้ตัวส่ายไปมาเยอะเกินนะคะ เกร็งหน้าท้องม้วนสะโพกเข้าคือสำคัญจริงๆนะคะเจนนี่เคยทำคลิปเอาไว้แล้วนะคะว่าการเกร็งหน้าท้องมันต่างกับแขม่วยังไงนะคะ อยู่ในช่อง FitJungMae นี่แหละลองไปดูกันได้เลยค่ะ ทีนี้เราเกร็งเสร็จปุ๊บใช่ไหม ยกเข่าขึ้น จบแล้วค่ะ นี่คือ ห้า นาทีแห่งความ low impact ง่ายมาก ทุกคนเก่งมากเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ เปรียบเทียบกันท่าเหมือนกันเป๊ะเลย แต่อันนี้จะเป็นเวอร์ชัน advanced ขึ้นมา เป็น high impact ค่ะ ท่าแรกของการออกกำลังกายแบบ High Impact นะคะ แนะนำให้ทำเป็นกระโดดตบแบบนี้เลย กระโดดตบเนี่ยสามารถใช้ได้เป็นท่าวอร์มสำหรับก่อนการออกกำลังกายทุกแบบเลย เพราะ ข้อดีของเขาคือออกท่าเดียวได้หมดเลยทั้งหัวใจแข็งแรงแบบเหมือนกับเตรียมพร้อม แล้วก็กล้ามเนื้อและข้อต่อต่างๆ มันก็มีการบริหารเกิดขึ้นนะคะ มันเลยทำให้พอแค่กระโดดตบเราก็จะเหงื่อออกเป็นการอบอุ่นร่างกายที่ดีพอร่างกายมันเริ่มอบอุ่นไปออกกำลังกายมันก็จะบาดเจ็บน้อยลง ลดความเสี่ยงที่เราจะบาดเจ็บตามข้อต่อต่างๆได้เวลาเราเกิดการกระชากหรือกระแทกนะคะ กระโดดตบคือตัวนิ่งๆเลยหายใจปกตินะคะ แล้วก็พยายามงอเข่าเล็กน้อย support ไม่งั้นมันจะกระแทกเข่าเนาะ เหมือนเดิมเลยค่ะ ระหว่างพัก สิบห้า วินาทีนี้นะคะ เนื่องจากว่าเมื่อกี้กระโดดเยอะแล้วเนาะ อาจจะแค่ย่ำเท้ายกเข่าสูง ยกขาสูงอะไรได้หมด อย่าหยุดขยับค่ะ ตลอดระยะเวลา สิบห้า วินาทีที่พัก ทำ active rest ตลอด จากที่เมื่อสักครู่นี้นะคะ เราทำแบบ half คือครึ่งเดียวใช่ไหม อันนี้คือย่อลงไปเต็มรูปแบบเลยเป็น backward lunge ท่านี้เล่นเป็น lower body ได้ดีมากๆนะคะ จะได้ทั้งเกร็งก้นและต้นขา เวลาลงให้เราก้าวเท้าไปข้างหลังยาวๆหน่อยนะ คือไอหัวเข่าด้านหน้ามันจะเลยนิดเลยหน่อยไม่เป็นไรเลยนะคะ เพราะว่าอย่างเช่นเจนนี่เป็นคนที่กระดูกต้นขายาวใช่ไหม คือเน้นแค่ว่าเราให้หัวเข่าไม่บิดเข้าไม่หุบเข้าหัวเข่าไปทางเดียวกับปลายเท้า แล้วเวลาก้าวลงข้างหลังให้นิ่งๆก่อน เราจะไม่ล้มแน่ใจแล้วเราค่อยลงไป แล้วเวลาขึ้นขึ้นตรงๆ ถ้าเราไม่เกร็งท้องเลยมันจะเกิดอาการเซแน่นอนนะคะ ท่านี้เลยเรียกได้ว่าเป็นท่าใหญ่ที่ทำให้เราได้ lower body จุกมากๆเลยค่ะ มาถึง butt kick แบบรุ่นพี่นะคะ ก็คือ butt kick แบบกระโดด อันนี้คือมันอยู่ที่ว่าร่างกายของเราเนี่ยคุ้นชินกับการกระโดดต่อเนื่อง สิบ สี่สิบห้า วินาทีได้นานแค่ไหนนะคะ แนะนำว่าเอาแค่ที่เราไหว แล้วก็ต้องไม่กระแทกหัวเข่าเกินไปนะคะ เวลาวิ่งเห็นไหมว่าจะงอเข่าเล็กน้อย support ตลอดเลยนะคะ แล้วก็จะหายใจปกติ พยายามเตะให้ส้นเท้าขึ้นมาโดนก้นให้ได้ จะเร็วจะช้าแล้วแต่เราไหวนะตอนนั้นนะ ถ้าเผื่อว่าต้องการความเข้มข้นเพิ่มเติมขึ้นก็กระโดดให้เร็วขึ้นได้เลยภายใน สี่สิบห้า วินาทีนี้ เพราะเดี๋ยวเราจะพักอยู่ดีนะคะ อันนี้เป็น circuit training ที่ดีมากๆเลย ต่อมานะคะเป็น squat แบบ squat pulse คือลงไปปุ๊บ pulse หนึ่ง สอง สาม แล้วก็เกร็งหน้าท้องดันตัวเองขึ้น ถ้า squat นี้นะคะ หลักการง่ายๆก็คือเราเกร็งท้องเสร็จปุ๊บม้วนสะโพก ย่อลงเหมือนเราจะลงไปนั่งบนเก้าอี้ล่องหน ให้แค่ต้นขาขนานกับพื้นพอ หัวเข่าหันทางเดียวกับปลายเท้า การ pulse แบบนี้นะคะ มันทำให้เรายิ่งต้องเกร็งหน้าท้องเพิ่มขึ้นและเวลาขึ้นให้ใช้นิ้วเท้าจิกลงบนพื้นแล้วก็ถีบตัวเองขึ้น ใช้ต้นขาดันตัวเองขึ้นแบบนี้ แล้วถ้าใครไหวกระโดดไปด้วยเลยก็ได้นะคะ ทำเป็น squat jump แบบนี้อยู่ใน สี่สิบห้า วินาทีนี้ อาจจะไม่ต้องทำเป็น squat jump ตลอด สี่สิบห้า วิก็ได้อาจจะไม่ไหวเนาะ pulse ก่อน แล้วเราก็จัด squat jump แบบนี้เลยนะคะ ลดมากค่ะ พอถึงตรงนี้ใครเริ่มรู้สึกมีอาการบาดเจ็บนะคะ ไม่ว่าจะเป็นข้อเท้าหรือหัวเข่าให้พักก่อนนะคะ ฟังเสียงร่างกายตัวเองดีๆ อย่าฝืน แต่ถ้าเรายืดดีมากพอเนี่ย เราจะลดอาการบาดเจ็บเหล่านี้ได้ พร้อมแล้วลุยท่าสุดท้ายกันเลยค่ะ ไปเลยนะคะกับ High Knees อันนี้คือถ้าใครโอเคก็สามารถเริ่มกระโดดได้ตั้งแต่วินาทีแรกเลยนะ แต่อันนี้ทำให้ดูก่อนนะคะว่าถ้าเมื่อสักครู่นี้เริ่มรู้สึกว่าเหนื่อยเกินไป เราอาจจะเริ่มจากการเดินแบบยกขาสูงแบบนี้ก่อนได้นะคะ แล้วพอเวลาผ่านไปสักพักเราโอเคแล้วก็กระโดด หลักการคือเราต้องเกร็งหน้าท้องลำตัวจะไม่งอเด็ดขาด ยืดอกเอาไว้นะคะ กดบ่าไว้ห่างหู หลักการคือยกหัวเข่าให้สูงเอาไว้ วิ่งและกระโดดอยู่กับที่แบบนี้ หรือจะวิ่งไปรอบๆห้องก็ได้นะคะ ไม่ติดเลย อันนี้คือหัวใจทำงานหนักดีมากเลยค่ะ เพียงแค่นี้ทุกคนก็ได้ออกกำลังกายเต็มๆเลย สิบ นาทีนะคะ สุดยอดมากๆเลยค่ะ ปรบมือตัวเองหน่อย แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับช่อง FitJungMae นะคะ ฝากกด subscribe ด้วยค่ะ